สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube บักหล่าหรรมน้อยครับ นี่ครับ คู่หูคันใหม่ แกะกล่องครับ เขาว่างั้น มาถึงแล้วโอ้โห ใหม่เอี่ยมเลยครับ พิบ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 มา ลงไปดูข้างล่าง นี่ครับ คู่หูคันใหม่ของเรา คือยังเป็น พี ซี สองร้อยสิบ ครับ รุ่นสิบ คันที่ผมขับอยู่นี่ก็จะเอาไปอีกแท่นหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ให้ผมขับคันนี้แทน นี่ครับ ไม่แกะกล่องครับ แต่หากล่องไม่เจอครับ <laughs> เอี่ยมเลยครับ เอี่ยมเลย สีแจ่มๆเลยครับ เสียดายครับ มาตอนกลางคืน ภาพไม่ค่อยชัด ตอนกลางวันมาไม่ได้ครับ ไซต์งานรถเยอะครับ ครับ จืดจืดอืม เอ้า ไฟคนละสี ไฟนี้ไฟใสเหมือนเป็นหลอด แอล อี ดี ไฟนู้นเป็นสีเหลือง มาแล้วครับ คู่หูคันใหม่ของเรา
มันก็ไม่ได้ขับยากนะโยกหน้าโยกหลัง
<laughs> ครับ
หมุนซ้ายหมุนขวาไง
บึบ บึบ อ่า เขากลัวบุ้งกีถลอกครับ เลยลงใต้เรียบร้อยครับ บุ้งกีไม่แตะพื้นครับ จุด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  ไฟอันนี้น่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี ไฟสีใสครับ
ไหนที่ที่เราไม่รู้หรอก
ครับ ต้องเอาไปลองนู่นก่อนครับ
เราลองใช้เลยใช่ไหม
ครับ จะได้รู้ปัญหา เผื่อมันมีปัญหาครับ ตอนนี้ก็มีช่างอยู่แล้วก็ต้องถามช่างครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาคันนั้นหลบก่อน จบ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  สวยงามครับ
โปก
ลองขับดูแล้วครับ เหมือนว่า control จะนิ่มครับ นี่ครับ เหมือนว่า control จะนิ่มครับ ถ้าว่าคันเก่านั้น ไม่ตักบุ้งกี้เปล่าๆอย่างนี้ก็หนักครับ แต่อันนี้ไม่หนักนะครับ ต้องรอดูครับ การใช้งานจริงครับพรุ่งนี้ อันนี้ที่มองเห็นตั้งแต่ลงรถเลยก็คือว่าไฟครับ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ คันนั้นจะเป็นไฟเมื่อก่อนครับ ไฟสีเหลืองๆครับ ไว้ไว้อ่ะ นี่ครับ มันจะเป็นไฟสีเหลืองครับ อันนี้สีใส อ่ะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รถใหม่ครับ คู่หูคันใหม่เรา ขอบคุณครับเฮียที่ไว้ใจให้ขับคันใหม่ครับ <laughs> อีกครั้ง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ติดติด